สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ลานพญาดำ แสนสิริจันทรานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมคงจะจำได้นะครับถ้าได้ชมคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาไม่นานนะครับ ก็ได้มีการประกอบพิธีนะครับพิธีบวงสรวงเกาะเชิงสาแห่งนี้นะครับ แล้วก็ พิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ผู้เฒ่าผู้แก่หลายชั่วอายุคนมีความเชื่อมีความศรัทธามีความนับถือเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับก็เลยได้มีการประกอบพิธีบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็พระคุณเจ้าก็เจริญพระพุทธมนต์ และก็ประกอบพิธีเทปูนหล่อพระนะครับเพราะฉะนั้น ในพิธีของวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับก็มีผอ.ชนะสอนจิตภักดีคณะครูอาจารย์นะครับได้ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะรณรงค์เชิญชวนพุทธบริษัท ที่มีความศรัทธามีความเลื่อมใส พระรูปปั้นที่ณสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งเป็น พระเกจิอาจารย์ล้วนแล้วแต่ชื่อดังนะครับมีผู้คนศรัทธาเลื่อมใสคงจะ คนรู้จักทั่วทั้งประเทศแล้วครับ เพราะฉะนั้น พิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็พิธีเทปูนหล่อพระ นะครับทั้งหมด ห้าองค์ด้วยกันซึ่งพระประธานก็คือสมเด็จ องค์ปฐมมหาจักรพรรดินะครับเป็นพระประธานแล้วก็มีหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแล้วก็มีสมเด็จอาจารย์โตพรหมรังสี แล้วก็หลวงปู่มั่นภูริทัตโตแล้วก็หลวงปู่ดู นะครับหลวงปู่ดูในพิธีวันที่สิบสามนะครับก็มีญาติโยมพุทธบริษัทที่มาร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้น การสร้างลานธรรมนะครับหรือลานดำพระยาจันทราแสนศรีราชแห่งนี้นะครับถ้าญาติโยมพุทธพุทธบริษัทหรือ คุณผู้ชมที่ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้มีความศรัทธามีความเลื่อมใสที่จะ ร่วมทำบุญบริจาคเพื่อสมทบทุนนะครับในการปั้นรูป พระยาองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับ พระยาดำแสนสิริจันทรานาคราชซึ่งอยู่ด้านหลังผมนะครับซึ่งจะเป็น ก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะครับเพราะว่าบริเวณแห่งนี้ เมื่อหลาย พันปีที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นเกาะเป็นทะเลหมดแล้วครับและบริเวณเหล่านี้ก็เป็นเกาะมีหิน ก้อนใหญ่ๆเยอะแยะนะครับก็จึงเป็นที่มาของคำว่าเกาะเชิงสานั่นเองนะครับซึ่งปูนปั้นที่เป็นรูปใหญ่ๆอยู่ก็จะก็จะเป็นสถานที่ประดิษฐานจะ ปั้นรูปพญาดำแสน สิริจันทรานาคราชนะครับซึ่งจะปั้น อยู่ที่ คนอยู่ที่ปูนแท่งปูนใหญ่ๆนี้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งพระยาองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับเป็นเชื่อว่านะครับตามที่ผอ.ชนะสอนจิตภักดีเล่าให้ฟังว่าได้เนรมิต ได้เนรมิต ให้เห็น นะครับก็เลยมีความเชื่อว่านะครับ มีความเชื่อว่าพญาดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับได้สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้มานานแล้วนะครับและก็สิ่งที่มหัศจรรย์อีก อันหนึ่งก็คือเอ่อมีผู้คนที่มาร่วมในการประกอบพิธีเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับคนที่มีองค์พญานาค นะครับก็จะรำถวายณบริเวณลาน พญาดำ แสนสีจันทรานาคราชแห่งนี้นะครับด้วยความเชื่อความศรัทธานะครับแล้วก็คนที่มีองค์ก็มารำเพื่อถวาย พญาดำนะครับก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์จริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นการปั้นนะครับการปั้นพญาดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับต้องใช้งบประมาณจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยความเจตจำนงประสงค์ของพชนะสอนจิตภักดี คณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูอาจารย์วิทยาลัยการอาชีพแห่งนี้นะครับ ก็เลยมีแนวความคิดที่จะสร้าง สถานแห่งนี้นะครับ ที่จะสร้างลานธรรม พญาดำแสนสีจันทรา นาคราชหรือ บริเวณลานธรรมบริเวณเกาะเชิงสาแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะ เป็นศูนย์รวมทางจิตใจเป็นศูนย์รวมของผู้คนนะครับ ผ่านไปผ่านมาหรือน้องๆนักศึกษาคณะครูอาจารย์ก็ได้กราบไหว้เคารพสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะฉะนั้นเชื่อกันว่าการที่ คนเราเกิดมาชาติหนึ่ง ได้มีโอกาสที่จะ สร้างพระ หล่อพระนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นมหากุศลเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตทุกภพทุกชาติไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชมคลิปนี้นะครับก็ถ้ามีความประสงค์ที่จะโอนเงินผ่านธนาคาร ของวิทยาลัยการอาชีพนะครับ ชื่อ ธนาคารนะครับชื่อบัญชีกองบุญพญาดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับย้ำนะครับชื่อบัญชีนะครับซึ่งเปิดในนามวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรชื่อบัญชีกองบุญพญาดำ แสนสิริจันทรานาคราช หมายเลขบัญชีนะครับธนาคารธกส ธนาคารธกสหมายเลขบัญชีศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ สี่ เก้า สอง เจ็ด สามโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขบัญชีที่จะโอนเงินนะครับสมทบทุนร่วมทำบุญนะครับกองบุญพญาดำแสนสี่จันทรานาคราชธนาคารธกส ให้กับ การปั้นรูปพญาองค์ดำแสนสี่จันทรานาคราชหมายเลขบัญชีธนาคารธกส ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ สี่ เก้า สอง เจ็ด สาม นะครับคุณผู้ชมครับหมายเลขบัญชีบัญชีอยู่ที่หน้าจอในโทรศัพท์ของคุณผู้ชมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศนะครับที่ได้มีโอกาสได้ถ่ายให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับได้เห็น หลังจากที่ได้ประกอบพิธีบวงสรวงนะครับ เคารพสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็เลยมาถ่ายให้คุณผู้ชมได้เห็น ตอนนี้ได้แกะ เบ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนครั้งแรกก็กำลังเทปูน นะครับกำลังเทปูนหล่อพระตอนนี้นะครับก็ช่างก็ได้แกะเบ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีองค์ประธานสมเด็จ องค์ปฐม มหาจักรพรรดิและก็หลวงปู่ทวดและก็สมเด็จอาจารย์โตหลวงปู่มั่นหลวงปู่ดูนะครับทั้งหมดรวมแล้วห้าองค์ด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ เอ่อก็เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้เห็นทัศนียภาพหรือภูมิทัศน์บรรยากาศโดยรอบๆเอ่อของ เอ่อลานธรรมแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศ ทัศนียภาพภูมิทัศน์ โดยรวมของลานธรรมบริเวณเกาะเชิงสาอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็คงจะเป็นศูนย์รวมทางจิตใจ นะครับในการปฏิบัติธรรม นะครับเพื่อกล่อมเกลาจิตใจคณะครูอาจารย์ นักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพและผู้คนที่มีความศรัทธามีความเลื่อมใส ได้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาณลานธรรมแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของผอ.ชนะสรจิตภักดีและคณะครูอาจารย์รวมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพแห่งนี้ประธานกรรมการสถานศึกษาแห่งนี้ก็คือผอ.อดีตผอ.ชาญชัยสายสีทองและมีหลายท่านด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมมีจิตศรัทธาเลื่อมใสที่จะมีส่วนร่วมในการทำบุญ นะครับหล่อพระครั้งนี้หรือมีส่วนร่วม ในการปั้น นะครับ ในการปั้น รูปพญาดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับซึ่งจะต้องใช้เงินจำนวนมากเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะมีส่วนร่วมโอนเข้าบัญชีอยู่ที่หน้าจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับชื่อ บัญชีก็คือกองบุญ พญาดำแสนสิริจันทรานาคราชย้ำบัญชีกองบุญพญาดำนะครับแสนสิริจันทรานาคราชธนาคารธกสนะครับในนามวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรก็ขอให้ทุกท่านในนามผอ.ชนะสอนจิตภักดีคณะครูอาจารย์วิทยาลัย การอาชีพแห่งนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการทำบุญครั้งนี้รับส่วนบุญส่วนกุศลขออนุโมทนาสาธุบุญมายังคุณผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับสุโขปุญญัสสะอุจจโยสุโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้นะครับถ้าเงินมาเร็วก็คงจะเสร็จเร็ว <laughs> อยู่ที่แรงศรัทธาอยู่ที่งบประมาณของการมีส่วนร่วมของชุมชนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงไม่มีอะไรมาก ขอให้ทุกท่าน นะครับมีแต่ความจำเริญความสันติสุขไม่เจ็บไม่จนเป็นคนดีของสังคมของประเทศชาติตลอดไปสวัสดีครับสวัสดีครับ